สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมวัวเป็นเพศผู้นะครับ นี่ครับดูครับแข้งขา พร้อมย้ายบ้านนะครับตัวนี้ ดูครับ สูง เกือบ140นะครับ เกือบ140นี่ครับดูครับ เป็นวัวไทยลูกผสมครับนี่ ดูแข้งขาดูลึงดูหน้าครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่60นะครับ หรือว่า 60,000 บาทครับนี่ ใครที่กำลังมองหาวัวเพศผู้ครับ นี่ครับดูแผ่นหลัง นี่อายุน่าจะประมาณ4 ปีกว่านะครับ นี่ครับดูครับ วัวอยู่ บ้านหนองเอียนครับ ตำบลเขาคอกอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านใดที่สนใจก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับหรือว่าติดต่อมาทางเบอร์ที่ 0921747477 ครับเนี่ย ดูครับ ดูแข้งขา กีบเท้า ดูครับ ดูรอบตัวครับ ความยาว ความสูง เนื้อหนัง ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ นี่ครับ60ครับหรือว่า 60,000 บาทครับ สายเพศผู้ครับ น้ำหนักก็หลายร้อยโลอยู่ครับนี่ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ